สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่ไปพูดคุยกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับวันนี้ให้เชียร์ทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ 8 ของตารางอย่างเรดดิ้งนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับผลงานตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 14 ของตารางครับแต่ว่าผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าจะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับ 5 เกมหลังสุดครับชนะคู่แข่งไป 1 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอแต่ก็เป็นทีมที่แพ้ยากครับผลงานในบ้านนี่ก็ถือว่าดีด้วยครับ 7 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการในบ้านตัวเองปรากฏว่าเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับก็ถือว่ามีความมั่นใจเลยครับเจอกับทีมอย่างเรดดิ้งนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังอาจจะดีมาก็จริงครับชนะมา 2 เกมรวดแต่อย่างไรก็ตามสถิติในการออกไปเยือนของพวกเขาไม่ค่อยดีเลยครับเพราะผลงานของพวกเขานะครับในการออกไปเยือน 6 เกมหลังสุดปรากฏว่าพวกเขาแพ้คู่แข่งไปถึง 4 เกมด้วยกันดังนั้นเกมนี้นะครับทางทีมอย่างเบอร์มิงแฮมเล่นในบ้านก็ถือว่าเหนียวแน่นอยู่แล้วก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้า 3 แต้มได้นะครับ คู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างเฮราเคลสอเมโลไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างดอร์เดชครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางครับสำหรับทีมอย่างเฮราเคลสอเมโลนะครับตอนนี้พวกเขาผลงานดีนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ของศึกเอสเตดิวิซี่วันนี้นะครับพกสถิติที่ถือว่ายอดเยี่ยมมาครับ4เกมหลังสุดในการเล่นเกมลีกครับพวกเขาชนะคู่แข่งรวดทั้ง4เกมแล้วไอ้4เกมที่ว่านี้นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง13ประตูด้วยกันนะครับค่าเฉลี่ยต่อเกมนี่ถือว่าดีมากๆและที่สำคัญครับทีเด็ดของพวกเขาอยู่ตรงที่เกมในบ้านนั่นแหละครับแข็งแกร่งมากๆ6เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการในบ้านตัวเองครับชนะได้ทั้ง6เกมรวดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างดอร์เดชผลงานช่วงหลังนี้อย่างเน่าครับ7เกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างเฮราเคสอเมโลไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อพวกเขาจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมฟุตบอลโปรตุเกสลีกคัพนะครับก็เป็น2ทีมจากไพรเมราลีกาโปรตุเกสโคจรมาเจอกันครับทีมอย่างปอร์โต้ครับทีมอันดับที่1ของตารางครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างพิเซล่าทีมอันดับที่13นะครับของศึกไพรเมราลีกาโปรตุเกสปอร์โต้นะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับลงเล่นไป8เกมหลังสุดทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป6เสมอ2ไม่แพ้กับใครนะครับเกมในบ้านนี่ก็ถือว่าเหนียวแน่นด้วยครับ6เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการแพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างวิเซล่าครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเลยครับ7เกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวครับดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์ทีมอย่างปอร์โต้ไปดีกว่าครับเล่นในเอสตาดิโอดาเกาพวกเขาก็เชื่อมือได้ครับก็เชื่อว่าเกมนี้2ประตูเป็นอย่างน้อยที่ปอร์โต้น่าจะยิงถึงนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นทีมเจ้าบ้านหมดเลยครับให้เชียร์ทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เฮราเคสอเมโลนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ FC ปอร์โต้นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ